วันนี้วันดีวันพุธขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกการเทินสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะรถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพาสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเธอิน